มีกายเพิ่นก็เอิ้นว่าผีหลอกเนาะบัดนี้คนเฮาที่เป็นคนสมบูรณ์ได้ก็มีกายสังขารแล้วก็มีวิญญาณร่วมกันเนาะหรือว่าพุทธจิตธรรมญาณร่วมกัน บัดนี้เราพุทธจิตธรรมญาณเฮามาแต่ไสบัด คนตอนที่เฮารับธรรมะเนาะ คนที่ปฐมนิเทศเพิ่นก็สิบอกเฮาว่าเฮามาจากแดนเบื้องบนเนาะพระแม่องค์ธรรมเพิ่นแบ่งธรรมญาณให้เฮามาเกิดกายบนโลกนี้ให้เฮามีโอกาสได้มาบำเพ็ญมีโอกาสได้มาบำเพ็ญแล้วก็เพื่อที่สิหลุดพ้นกลับคืนบ่อนเก่าที่เฮามา เฮามาจากเบื้องบนเฮาก็ต้องกลับเบื้องบนเพิ่นบอกว่าเฮาอยู่ตรงกลางเนาะอ่าโลกมนุษย์อยู่ตรงกลางเบื้องบนอยู่ตรงเทิงแล้วก็ อ่ามนุษย์มนุษย์โลกอยู่ตรงนี้อ่า นิพพานอยู่ตรงนี้แล้วก็นรกโลกอยู่ตรงนั้นเพิ่นก็เลยบอกว่าเฮาเป็นมนุษย์เป็นคนที่โชคดีที่สุดมีโอกาสได้ฮู้วิถีธรรมมีโอกาสได้ฮู้มีโอกาสได้มีเครื่องมือที่สียางย่างกลับขึ้นเบื้องบนหรือว่าสียางลงข้างล่าง อันนี้เป็นขอเลือกของเฮาเองเพิ่นบอกว่าคนอื่นบ่มีสิทธิ์เลือกให้เฮาเฮาคนเดียวเท่านั้นที่สิเป็นเป็นตัวพาเฮาย่างไปไสเพิ่นบอกว่าถ้าสมมุติว่าตัวเฮาเบา อ่าลักษณะเหมือนหมากโป่งนี่เนาะมันเบามันสิไปไสคะ ลอยขึ้นข้างบนเนาะชีวิตเฮาก็เหมือนกันค่ะสมมติว่ามื้อหนึ่งเฮาบำเพ็ญดีเนาะเฮาหมดแล้วซึ่งความโลภความโกรธความหลงหรือว่าปราศจากกิเลสอาสวะ ดวงจิตธรรมญาณของเฮาเขาก็เบาเขาก็สว่างใสเขาก็ลอยขึ้นไปข้างบนแต่ถ้ามื้อใดดวงธรรมญาณของเฮามันหนักเลยสมัย มันเป็นเหล็กเลยนะมันเป็นก้อนหินเลยดวงธรรมญาณของเฮาสิไปใสมันมีแต่ความมืดบอด ตกทุกข์เลยเนาะทุกข์ไปใสละบัดนี้ เขาสิเลือกเอาใส ในช่วงชีวิตของเฮาที่เหลืออยู่เนาะผู้น้อยก็บ่ได้ว่าผู้น้อยก็เฒ่าคือกัน หาเฮาเกิดมาแล้วอันนี้ช่วงชีวิตสุดท้ายเฮาก็ย่างมาก่อนชีวิตแล้วระยะทางที่เฮาย่างมาเฮาบ่รู้ว่าเฮาเฮ็ดความดีกับความบ่ดีตัวใดน้อยหลายเนาะ อ่ามื้อนี้เฮาโชคดีมีโอกาสได้รับธรรมะมีโอกาสได้ศึกษาหัวข้อธรรมะแล้วช่วงชีวิตที่เหลือนี่เฮาสิย่างไป เฮาสิย่างไปฮอดเป้าหมายของเฮาเฮาสิไปเทิงๆหรือเฮาสิลงไปข้างล่างขึ้นอยู่กับเฮาเองสิเป็นผู้เลือกอาจารย์หรือว่าพุทธะมันก็มีแค่เครื่องมือแล้วก็ชี้แนะให้ทุกท่านย่างเท่านั้นคนที่ย่างคือเฮาเนาะเฮาสิย่างแบบไหน อ่ามื้อนี้อาจารย์เพิ่นก็สิมาเมตตาว่าคนเฮาที่มีโอกาสได้รับ วิถีธรรมแล้วพุทธะเพิ่นได้ฮู้ทางย่างย่างแบบ ในยุคของพระศรีอานพุทธะพระศรีอานก็คือยุคนี้ก็คือยุคขาวหรือว่ายุคที่สามเนาะเป็นยุคโลกโลดในครัวเรือนธรรมะที่เฮาได้รับเพิ่นบอกว่าบ่ต้องไปบำเพ็ญไผ บ่ต้องเข้าดงเข้าป่าบ่ต้องขึ้นเขาลุยน้ำลุยไฟแต่ว่าบำเพ็ญอยู่ในชีวิตประจำวันบำเพ็ญอยู่ในครัวเรือนเนาะบำเพ็ญอยู่นำพ่อนำแม่อยู่กับลูกกับหลานบำเพ็ญอยู่กับสามีภรรยาอยู่กับพี่น้องเอาหลักคุณธรรมที่พุทธะเพิ่นเว้าถึงมาใช้เนาะอาจารย์เพิ่นก็สิเว้าสู่เฮาฟังว่าเครื่องมือสิบอย่างที่พุทธะเพิ่นเอาให้ มาเป็นหนทางแนวทางในการบำเพ็ญธรรมเนาะมื้อนี้ผู้น้อยก็ขอเชิญอาจารย์เมตตา เชิญอาจารย์เมตตาอาจารย์ให้เพิ่นยืน อ่าทุกท่านเดี๋ยวพวกเราทักทายท่านอาจารย์เนาะค่ะสวัสดีค่ะ
ปฏิธรรมทุกท่านนะครับ ถือเป็นมืออีกมือหนึ่งนะครับที่ได้มีโอกาสหลายเดือนเนาะในวันนี้ สองสามเดือนเราบอก
พฤษภา พฤษภา
เออ พฤษภา ก็คือฮอดทุกท่านนะครับเพราะว่าเรื่องอาจารย์ก็ สองสามเดือนจะได้มาเป็นหนึ่งเนาะ ด้วยหลายๆอย่างนะครับเพราะว่าอาจารย์รับผิดชอบ หลายๆจังหวัดนะครับแต่ว่าทุกอาทิตย์อาจารย์ก็สิบ่ได้อยู่นะครับก็สิไปแต่ละแต่ละหม่องละหม่องละหม่องเดินทางจูที่เพิ่น วางแผนไว้ให้นะครับอยู่บ้านนำ หมู่บ้านใกล้เคียงนำ ก็ถือว่าโชคดีนะครับมีบุญสัมพันธ์กันเพราะจังได้มานะครับถือว่าพ่อกันในมื้อนี้นะครับก็ ขอบคุณนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบคุณ เจ้า ครับสวัสดีครับ ครับสาธุ เชิญนะครับ สำคัญที่สุดก็คือขอบคุณนะครับพี่ คุณวิโย คุณแมมลีพี่น้องที่สละเนาะสละบ้านงามๆให้เป็นหม่องประชุมธรรม ประชุมธรรมของพระศรีอาริย์ แต่ยังยังบอกว่าประชุมธรรมของพระศรีอาริย์ การที่บุกเบิกงานธรรมะ ไปแต่ละที่ด้วยบารมีธรรมของพระศรีอาริย์ โดยบารมีของผู้น้อยบ่มีนะครับบ่มีบารมีปานนั้นอาศัยบารมีของพระศรีอาริย์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ จังได้มาบุกเบิกงานธรรมะนะครับ ขอบคุณอีกอย่างหนึ่งคือพระพุทธเจ้าเฮา ที่เพิ่น มีหลักคำสอนมีพุทธศาสนาให้เฮา เอามือตามาเบิ่ง โลกเทื่อแรก กับรู้จักพุทธศาสนา แม้แต่เด็กน้อยเนาะปีสองปีก็รู้จักคำว่า วัฒนธรรมต่างๆก็ได้รับจากพระพุทธเจ้า สิ่งดีงาม บัดนี้นะครับพระพุทธเจ้า ก็ อยู่ในยุคแดง ยุคแดงสิเลื่อนผ่านไปเข้าสู่ยุคขาว ยุคของพระศรีอาริย์ซึ่งพระศรีอาริย์ก็คือเป็นผู้มาต่อจากพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเฮาก็ อยู่ในยุคแดงยุคเพิ่นเพิ่นแต่งยุคออกมาว่านี่คือยุคขาวยุคของพระศรีอาริย์ ที่เหลือจาก พระพุทธเจ้าเก็บไว้บ่เบิดแต่เฮา ต่อไปก็คือพระศรีอานสิลงมาโปรด ลงมาสอนเฮา สิ่งนี้สิ่งหนึ่งที่เราเห็นชัดเจนก็คือทุกคนได้รับธรรมะ ได้รับทุกคนเนาะ บาดนี้ รับธรรมะสิบ่เกี่ยวกับคนอื่นแต่เกี่ยวกับเฮาโดยตรง แต่ว่า พ่อแม่พี่น้อง เพิ่น ของของตัวเฮานี่ก็แค่ได้รับบารแสงบารมีของเฮาถ้าเฮาบำเพ็ญดี หลุดพ้น จากการเวียนว่ายตายเกิดพ่อแม่พี่น้องลูกหลานสามารถ กลับคืนไปเฮา วันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีที่เฮาได้มีโอกาสเกิด อยู่ในช่วงนี้ เพิ่นเอิ้นว่าช่วงท้ายปลายครับ ทุกคนสามารถบำเพ็ญธรรมง่ายๆบำเพ็ญธรรมในครัวเรือน ตั้งแต่สมัยพุทธเจ้า เนี่ย แม้แต่แม่ของพระพุทธเจ้าที่บำเพ็ญอยู่พระพุทธเจ้าก็ยังปฏิเสธ บ่ให้แม่บวช จนขอร้องหลายเทื่อ โดยพระอานนท์ขอพระพุทธเจ้าสองเทื่อสามเทื่อเพิ่นจะอนุญาตให้แม่บวชได้ เป็นหยัง จังบ่อนุญาตเพราะว่าการบำเพ็ญธรรมตะกี้ ไปอยู่ป่า บำเพ็ญทุกอิริยาบถ ความยากลำบากของผู้หญิงโดยเฉพาะผู้หญิง ในสมัยพระพุทธเจ้ายาก ยาก เข้าไปในป่าก็จักสิเป็นพ่ออีหยังแน่เนาะ มันก็เลย จากตัวนั้น มาฮอดยุคขาวของเฮาผู้หญิงบ่เป็นทำง่าย
ไม่
ง่ายไปวัดผู้ใดไปหลายก็ผู้หญิงผู้ชาย ผู้หญิงเนาะอยู่ศาลธรรมคือกัน บ่ว่าจะอยู่เมืองไทยหรืออยู่ทั่วโลกผู้หญิงก็สิหลายกว่าผู้ชาย ฉะนั้นเป็นโอกาสของผู้หญิงเพิ่นว่ายุคนี้ ผู้หญิงได้มีโอกาส หลาย บ่ว่าผู้ชายบ่มีโอกาส ผู้ชายก็มีโอกาสหลายกว่าผู้หญิง แต่ว่าผู้หญิงมีโอกาส มีโอกาสได้บำเพ็ญธรรมมีโอกาสได้อยู่ในครอบครัวบ่ต้องออกบวช ฉะนั้นครับ การที่ มื้อนี้สิมาร่วมแบ่งปันร่วมศึกษากับเฮาก็คือเฮาหลักธรรมะแล้ว เฮาสิเฮ็ดจังไดจังสิให้เฮา หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด พุทธะเพิ่นบอกไว้ว่าแม้แต่เฮาสิได้รับธรรมะแล้วก็จริง เฮาต้อง สิ่งบ่ดีเขาต้องละออก ความนิสัยความเคยชินดีต่างๆแล้วก็วิบากกรรมต่างๆที่เรายังมีอยู่ ก็ต้อง เคลียร์ไปด้วย ผู้น้อยได้หยิบยก ประวัติของ อริยเจ้าคนหนึ่ง เป็นบรรพจารย์รุ่นที่หนึ่งของประเทศจีน รุ่นที่สองนะครับพระเสินกวง เพิ่นบำเพ็ญจนได้เป็นพุทธะเลย แต่ว่าเพิ่นยังมีกรรมอยู่ พุทธะเพิ่นก็ต้องเคลียร์กรรมแม้แต่พระพุทธเจ้า เพิ่นบอกไว้ว่า ก่อนเพิ่นสิเข้าสู่นิพพาน พระพุทธเจ้าก็ต้องเคลียร์กรรม ก็คือไปกิน กิน สุกรมัตวะคือ แต่เราอาจจะเรียกว่าหมูเนาะพุทธเจ้ากินหมูเลยเคยได้ยินไหมแม่บอกให้ฟังว่าพุทธเจ้ากินหมู จริงๆแล้ว สุกรมัทวะคือเป็นเห็ดชนิดหนึ่ง ที่หมูมักกิน ใน แล้วก็เรื่องสื่อของพวกกล่าวเนาะแล้วมันก็หน่อยลืมสื่อ กล่าวถึง พระเสินกวงมันเป็นพุทธะเลย เพิ่นเพิ่นมีเศษกรรมอยู่เพิ่นยังมีกรรมอยู่นึงเพิ่นก็เลยบอกบอกสาวกเพิ่นไว้ว่า อาตมายังมีกรรมอยู่ก่อนที่เขาสู่นิพพาน ต้องไปใส่กรรมตัวนี้ซะก่อน ให้เจ้า สืบต่อธรรมะต่อไป อาตมาสิไป เดินทางไป เพิ่นอายุร้อยปีเลย ให้เฮาอายุร้อยปีจักสิไปอยู่ไสเนาะที่โตเนาะ ฉะนั้นเราต้องรักษาสุขภาพเลยให้มันฮอดร้อยปี พระสันกวงเพิ่นอายุร้อยปีแล้ว ออกจาริกเผยแผ่ศาสนาไป จนไปถึงวัดหนึ่งตั้งแต่ก่อนพรรษาเลย เผยแผ่ธรรมะคนกับ เข้าใจธรรมะหลายจนคนมีความศรัทธากับเพิ่นหลาย อยู่ในจังหวัดนั้น ในมณฑลนั้น บาดนี้ทางการก็ คล้ายๆว่า ญาติ คนศรัทธาพระผู้นี้หลาย ญาติเพิ่น ก็เลยใส่ไฟเรา บอกว่าอาจสิก่อการกบฏได้ผ่าน ทางการบ่ฟังหยังเลยจับเพิ่นไป ถึงเพิ่นสิปฏิเสธ ทางการบ่ฟังทหารจับไปมัดไว้ มัดพระสงฆ์ไว้ ตี โบย โบยตีบ่แม่นเสกไปบ่แม่นเสกผู้ตีเด้ เราเคยเห็นของคุณจินอยู่บ่ สารไข่พงเคยเห็นเนาะไม่เป็นปีนี่ใหญ่ที่ไม่พ่ายเรื่อง ฟาด พระเสริมตัวท่านของมรณะ คือเก่าเพิ่นเพิ่นเป็นพุทธะเพิ่นยังเครียด หลังจากนั้น เอาศพเพิ่นไปทิ้ง ไปเข้าไปอยู่บ้าน อยู่ที่ผู้ บาดนี้ พุทธะมรณะ มรณภาพ ร่างกายสังขารของคนนี่สิ สิบ่เหม็นเด้ กลิ่นสิหอม หอมตลบอบอวนไกลส่งไปทั่วจังหวัดเลย คนก็ลือซาแล้วไปเบิ่งว่า ร่างกายเป็นยังคือเก่า บ่เน่าบ่เปื่อย ทางการผู้ว่าในจังหวัดนนทบุรี บ่ได้ คนสิรู้จัก เพราะว่าตัดสินขาคนโดยพระราชา บ่ได้สืบบ่ได้สืบว่ามัน เป็นหรือบ่เป็นขาทันทีเลย เอาไปลอยน้ำ ลอยน้ำมาในศพก็ลอยบ่ลอยตามน้ำ ลอยทวนน้ำอยู่ในทางนอน ร่างกายก็หอม อยู่ในทางลอยทวนน้ำจนดังเอาไปสู่ราชวัง ในตอนนั้นเดี๋ยวนี้ก็คือกรุงเทพดังว่ากรุงเทพ ในหลวงก็จนรู้จัก เพิ่นก็มาสู่ สุดท้าย ก็คือใส่ความพระผู้นี้เพิ่นบริสุทธิ์เพิ่นบ่ได้เกี่ยวข้องกับการกบฏอีหยัง เข้าใจผิด แต่ว่าเพิ่นก็ถือ จนมรณภาพ ก็คือเพิ่นบอกไว้ว่าเป็นกรรมของเพิ่นที่เพิ่นเพิ่นต้องไปเคลียร์ต้องไปชดใช้ซะก่อนก่อนเพิ่นสิกลับคืนสู่นิพพาน ก็ย้อนมาหาแต่เฮา แต่เฮาคือกัน ถึงเฮาได้รับธรรมะแล้ว เฮาก็บ่ได้เป็นพุทธะเลยเด้ เนาะบ่พัน บ่ได้เป็นพุทธะเลยเฮาก็ต้องสร้างกุศลแล้วก็ ชำระปณิธานของเฮา เจ้ากรรมนายเวรของเฮามันอยู่ทางหลัง เฮาสิเฮ็ดจังได๋ ก็มาย้อนเห็นปัจจุบันเฮา ตั้งแต่เฮาบ่ได้รับธรรมะคือแม่มาอยู่ ก็เป็นคนใจบุญสุนทานไปวัดไปว่า ฟังเทศน์ฟังธรรม เป็นเจ้าภาพกฐินก็มีเป็นเจ้าภาพผ้าป่าไปยกช่อฟ้า ฝังลูกนิมิตบ้านนั่นบ้านนี้ก็มี อันนี้คือการเฮ็ด การเฮ็ดบุญได้บุญบ่ ได้แน่นอน การที่ได้บุญ ก็เฮ็ดให้เราเป็นคนดี เนาะซอยเหลือคนตกทุกข์ได้ยากก็ถือว่าเป็นคนดี การที่เขารับธรรมะแล้ว เขาต้องมีหลักการ เพื่อเสริม คนดี ให้ดียิ่งขึ้นบ่แม่นว่า บ่รับธรรมะแล้วตัดบ่ไปอยู่บ่เกี่ยวกับไผ บ่ไปวัดไปว่าบ่เฮ็ด บ้านนำเมืองอันนี้บ่แม่น เขาต้องเฮ็ดให้หลายขึ้น และเฮ็ดให้ดีขึ้น การที่เขาสิเฮ็ด มันบ่ช่วยให้เฮาตก หลุดพ้นจากนรกได้การที่เฮาสิขึ้นสู่นิพพาน เฮาต้อง มีหลักสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นบอกไว้ว่าสิบอย่าง เป็นแค่เป็นแค่หลักซื่อๆเด้สิบอย่างให้เฮาปฏิบัติ ถ้าเฮาปฏิบัติสิบอย่างนี้ได้ เพิ่นก็กล้ารับประกันว่า เฮากลับขึ้นสู่นิพพานแน่นอน แต่ผู้จักอยู่บ่ สิบอย่างนี้เรียกว่าได้หลาย บ่ได้ให้เฮาไป ต้องหนีจากเรือนจากซ่านหนีจากลูกจากหลานไปบ่เป็นผู้เดียวบ่ ให้เฮาอยู่นำบ้าน แต่ว่าเฮาอาศัยหลักสิบอย่าง ปฏิบัติ ง่ายๆแม่มะลินี่ก็เฮ็ดได้ เนาะแต่ว่าแม่มะลิบ่รู้จักซื่อๆว่าสิบอย่างนี่คือหยัง แต่พันน่ะสิจักอยู่บ่อยากรู้จักเนาะเฮามาเรียนรู้แล้วกันเนาะว่าสิบอย่างนี่ เฮาสิเฮ็ดจังได เพื่อให้เฮา หลุดออกจากนรกได้ กลับคืนสู่นิพพาน ข้อที่หนึ่ง เฮารับธรรมะแล้ว สิ่งหนึ่งที่เฮาสิต้องเฮ็ดก็คือต้องมีปณิธานกับตัว รับธรรมะแล้วบ่แม่นรับรับก็ซื่อๆเด้ ที่ผ่านมาหลายๆคนรับธรรมะแล้วบางคนยังบ่รู้จักว่าเขารับธรรมะ เขารับธรรมะแล้ว เขารู้ว่าธรรมะ เป็นหนทางที่สิกลับคืนสู่นิพพาน เป็นหนทาง เพิ่นบอกหนทางเขาแล้วว่านี่เด้อ ครับไปนิพพาน เมื่อ ได้ฟัง อาวุโสอยู่หลายเพิ่นเล่าให้ฟัง อันนี้คือ ต่อไปต้องต้องกำชับอย่างที่ทางเราต้อง ทำความเข้าใจกับอาวุโสทุกท่านว่า มันบ่มีเรื่องรอด มื้อหนึ่งเขาละกายสังขารเนี่ย อาจารย์ก็บ่ได้ไปนำ บ่มีไผไปนำเฮาจักคน ผัวเมียฮักกันแพงกันส่ำใดก็ยังบ่ได้ไปนำ เฮาไปผู้เดียว คนที่สิมารับเฮาคือ พุทธะหรือยมยมพบาท เดี๋ยวพุทธะมาหาเดี๋ยวยมพบาทมา ขึ้นอยู่กับเฮาได้บัด เดี๋ยวหลังอยู่เพิ่นเล่าให้ฟังว่า พี่ชายของเพิ่นพี่สาวเนาะพี่สาวของเพิ่น รับธรรมะเนี่ย แต่ บ่เคยมาสอนธรรมจักเทื่อ คืออายุเขาหลายๆคนเนาะ เพราะนั่นเป็นหน้าที่ของเราเด้ ที่ต้องไปส่งเสริมเพิ่นเพิ่นบ่เคยมาจักเทื่อ ไตรลักษณ์สามอย่างคาถาหาคำจุดงานนภวานพระเจ้าของบ่รู้จัก เพิ่นเสียชีวิต สิ่งหนึ่งที่เพิ่นสิสื่อสารได้ก็คือ มาเข้าฝันน้อง น้องสาวที่อยู่สถานธรรมเป็นผู้สร้างกุศลอยู่สถานธรรมหลาย มาเข้าฝันเราอะบ่เคยฝันเห็นกันจักเทื่อ หลังจากที่เพิ่นเสียชีวิตแล้ว บอกน้องว่าจะได้กุศล ไปบ่ได้ บ่มีกุศลที่สิไป รับธรรมะแต่บ่รู้จักทางไป เพิ่นก็เลย อยากให้น้องพิมพ์หนังสือธรรมะ ให้เป็นกุศลกับเพิ่น น้องพิมพ์หนังสือธรรมะ เจ สร้างเอาหนังสือธรรมะเป็นกุศล บัดนี้เพิ่นก็ว่าเข้าฝันอีกว่าได้รับแล้ว ได้รับกุศลเนี่ย ได้หนังสือเล่มหนึ่งตามหนึ่งสองเพิ่นอุ้มหนังสือธรรมะ แต่ เข้าไปดูบ่ได้ หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดหลุดพ้นจากนรกแล้วแต่เข้าไป ข้างในบ่ได้ ก็คือเพิ่นบ่จำไปละ มีบ่อ้ายน้องหลายๆคนในเฮาบ่จำไปละ มีเนาะ อยู่ไสก็มีอยู่ บ้านโนนหนองก็มีเพราะว่าอ้ายน้องหลายคนเฮารักธรรมะ มันเป็นร้อย เพิ่นก็บ่มีโอกาส หนึ่งบ้านเฮาก็ยังบ่มีฐาน อันนี้เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่เฮาเฮาสิต้องสอนกัน คิดว่าเฮ็ดจังได๋อ้ายน้องเฮา มีโอกาส มีโอกาสไปเจ้าธรรมะ หนึ่งเขาต้องมีเป้าหมายมีปณิธาน เขาต้องตั้งใจ อันที่สอง ก็คือศีล ศีลเขามีแต่ข้อที่เรารู้จักกันศีลพื้นฐานเรา ห้าข้อเนาะเอาอะไรให้ฟังลูกกูไปวัดกัน ข้อที่หนึ่ง
ปาปานาติตา
ปานาเนาะข้อที่สองนี่
อทินนาทานา
อทินนา
ไปลักทรัพย์
อธิอทินนานี่เป็นหยัง
ไปลักทรัพย์
อทินนาเป็นลักทรัพย์เนาะอันที่สามนี่
เออ กาเม
อันที่สี่
กาเม อันนี้สี่มุสา
สา
มุสาต้องบ่อยบ่อยผู้ปวดเนาะ
เออครับครับ
เออ อทินนานี่ ลักทรัพย์เนาะลักขโมย อันนี้คือศีลพื้นฐาน เขารักษาครบ บางมือก็ครบ บางมือก็บ่ครบก็บอกว่าผู้บำเพ็ญธรรมนี่ต้อง ศีล สำคัญ เพราะว่าสิเป็นเกาะ เอาขอถามเลยพุทธเจ้าก็รักษาศีลบ่ รักษาศีลบ่ เอา เอารักษาเอาตอบรู้คือกันบ่คือกันครับที่โตบ่ว่าพระพุทธเจ้ารักษาศีลบ่ รักษาเนาะตามความคิดของเรา เพิ่นว่าไว้ว่าพุทธะ บ่มีศีล เพิ่น หลุดพ้นบ่มีอาสวะกิเลสใดๆทั้งสิ้น เพิ่นบ่จำเป็นต้องถือศีล เป็นหยังเฮาจึงถือศีลซั่น แต่เฮายังเป็นผู้บำเพ็ญอยู่
เขาเขายังมีกิเลสอาสวะอยู่อาจารย์
เออ มันยังมีอาสวะกิเลสพุทธะเพิ่นบ่จำเป็นแล้วศีล เพราะเพิ่นบริสุทธิ์เบิดล่ะ เออ บริสุทธิ์เบิด พุทธเจ้าเพิ่นบ่ได้ เพิ่นบัญญัติศีลขึ้นมาก็เพื่อให้ พระสาวกว่าให้ อุบาสกอุบาสิกา บำเพ็ญ รู้จักทางเนี่ย บัดนี้ พระพุทธเจ้าตั้ง สูงสุดเท่าไหร่ สองร้อยยี่สิบเจ็ดเนาะ แต่ว่าถ้าพระพุทธเจ้า ยังโดนบ่หันเพิ่นก็สิตั้งหลายบ่หันเด้เพราะว่าพระหลาย อาบัติอิหยังก็หลายขึ้นเนาะ เพิ่นก็ แต่ว่าการที่สินับถือการที่สิถือศีล ต้องเป็นประโยชน์กับเฮา ก็คือตัวเฮานี่ มีมีบางคนตั้งศีลส่วนตัวก็มีเด้ มีญาติธรรมผู้หนึ่งเล่าว่า โอ้เดี๋ยวนี้อาจารย์เว้าเรื่องรักษาศีลตั้งศีลเองก็ได้เพิ่นก็เลยตั้งเฉพาะเพิ่น เพิ่นเคยเห็นโทรศัพท์ เขามีเขาเล่นโทรศัพท์อยู่บ่เล่นเนาะ แต่ว่าเราเล่นหลายบาท ญาติธรรม เฉลี่ยอยู่สาม ชั่วโมงเราว่ามื้อนึง เราก็เลยตั้งศีลขึ้นมาว่าต่อไป สิเบิ่งโทรศัพท์จักชั่วโมง พอ อีกสองชั่วโมงสิไปอ่านหนังสือธรรมะ เพื่อให้เจ้าของมีจิตใจเจริญขึ้นในทางธรรม เพิ่นก็ ตั้งขึ้นสำหรับเจ้าของแต่เราก็สามารถตั้งได้ไหม ตั้งอีหยังที่มันเป็นประโยชน์กับกับตัวเราเอง เพราะว่าข้อที่สองเนี่ยคือเราต้องรักษา ศีลศีลจะเป็นเป็นกรอบข้อบังคับของเราได้ประเภทหนึ่งถือต้อง พื้นฐานคือหาอย่างเนาะเขารักษาให้ได้เนาะหาอย่างนะครับ ข้อที่สาม ว่าผู้บำเพ็ญธรรม จะต้องมีจิตใจที่อ่อนน้อม เขามักว่าคนคนคนอ่อนน้อมถ่อมตน เขาเห็นเขาก็มักเนาะเราไปถึง เขาเห็นเขาก็มักลูกผู้ใดมีความอ่อนน้อมถ่อมตนเนาะโอ้อ่อนซ้อนน้ำพอน้ำมือ เพิ่นคือสิสั่งสอนลูกได้ดีเนาะ ฉะนั้น เขาบำเพ็ญธรรมเขาก็ต้อง เป็นคน ผู้บำเพ็ญธรรม แข็งกระด้าง มันบ่แม่นแล้วเนาะ ก็ก็บ่มีไผอยากบำเพ็ญธรรม อันที่สี่นะครับอันที่สี่ก็คือ สำรวม สาม สำรวมสามอย่าง ข้อที่หนึ่งก็คือ อย่าง
สำรวมกายวาจาใจ
เอ่อข้อที่หนึ่ง กาย ข้อที่สอง วาจา ข้อที่สามคือใจ ขอถามเนี่ยว่า สามอย่างเนี่ยในเฮ็ดบาปได้ไวที่สุด
ใจ
ใช่
ใจ บ่
มโนคือความคิด
โอ
ความคิดเนี่ยคิดคิดปุ๊บเนี่ย
้
เสียงยังไงเฮ็ดอย่างนั้น
เป็นเป็นกรรมเลยเนาะ
ครับ
ตบมือ ถูกต้องครับถูกต้องก็คือใจเฮานี่ เฮ็ดได้ง่าย บาดนี้ใจสิเป็น
แต่แต่
เป็นผู้ควบคุมของ
ถ้าอีบาปอีดีต้องครบคำครบ องค์สาม
อืม
ด้วยกายวาจาใจ
เนี่ย
สำเร็จเลย